สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วที่ สี่ บริเวณน้ำตกมะกอก จังหวัดจันทบุรีค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ทางเข้าน้ำตกมะกอกตั้งอยู่ริมถนนหมายเลข สามสองเจ็ดเจ็ด เมื่อเลี้ยวแล้วให้ขับต่อเข้าไปอีกประมาณ ห้าร้อย เมตร จะถึงลานจอดรถค่ะ ที่น้ำตกมะกอกยังไม่มีการจัดเก็บค่าบริการต่างๆนะคะ แต่จะมีตู้ให้เราบริจาคได้ค่ะ ด้านในมีบริการลานกางเต็นท์ และมีจุดท่องเที่ยวคือน้ำตกมะกอก ไม่มีร้านค้าสวัสดิการหรือร้านอาหารบริการค่ะ ถ้าใครจะมากางเต็นท์ต้องเตรียมมาเองนะคะ และพี่เจ้าหน้าที่บอกว่ามีสัญญาณโทรศัพท์ทุกเครือข่ายค่ะ พอขับมาถึงตรงนี้ก็ให้เลี้ยวขวาเข้าลานจอดรถได้เลยค่ะ บริเวณลานจอดรถก็จะเป็นลานกางเต็นท์ด้วยนะคะ และสำหรับคนที่กางเต็นท์ตรงบริเวณลานนี้นะคะ สามารถเดินไปห้องน้ำตรงบริเวณต้นไม้แถวๆนี้ได้ค่ะ จะมีทางเดินอยู่ ทางเดินก็คือแถวๆที่เฮียบอยเดินอยู่ค่ะ เดินมาแล้วก็จะออกมาเจอบริเวณห้องน้ำตรงนี้ค่ะ และจากบริเวณลานนี้จะมีทางเดินขึ้นไปด้านบนได้อีกหนึ่งทางค่ะ บันไดทางขึ้นจะอยู่แถวๆกลางลานค่ะ สำหรับคนที่มาเที่ยวน้ำตกมะกอกต้องไปลงชื่อเข้าน้ำตกบริเวณศาลาตรงนี้ก่อนค่ะ บริเวณศาลามีปลั๊กไฟให้ชาร์จอุปกรณ์ได้แต่ห้ามพ่วงไปที่เต็นท์ค่ะ และบริเวณด้านบนตรงนี้ยังเป็นลานกางเต็นท์อีกหนึ่งจุดค่ะ จากบริเวณศาลาที่ติดต่อลงชื่อเข้าน้ำตก จะมีทางเดินลงไปห้องน้ำและน้ำตกอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนั้นจะเป็นทางเข้าน้ำตกค่ะ ส่วนห้องน้ำจะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ห้องน้ำจะเป็นแบบอาคารเดียวแบ่งฝั่งชายและหญิง ด้านซ้ายของผู้ชาย ด้านขวาของผู้หญิง ตรงกลางมีห้องน้ำสำหรับรถเข็น ด้านในมีห้องอาบน้ำแบบฝักบัว ห้องสุขาแบบชักโครก และห้องสุขาแบบนั่งยอง ด้านในห้องน้ำสำหรับรถเข็นค่ะ ได้เวลาเดินไปเที่ยวน้ำตกมะกอกกันค่ะ น้ำตกมะกอกมีระยะทางประมาณ หกร้อย เมตรค่ะ เหลืออีก ห้าร้อย เมตรค่ะ เดินมาถึงตรงนี้ด้านขวามือมีลำธารให้เล่นน้ำได้ค่ะ เดินต่อกันค่ะ เหลืออีก สามร้อย เมตรค่ะ เดินมาถึงตรงนี้ด้านขวามือก็มีลำธารให้เล่นน้ำได้ค่ะ เดินต่อกันค่ะ เหลืออีกหนึ่งร้อยเมตรค่ะ จะไปน้ำตกให้เดินขึ้นไปทางด้านซ้ายนะคะ ส่วนทางด้านขวามือตรงนี้จะมีลำธารให้เล่นค่ะ เดินไปน้ำตกกันต่อค่ะ ตอนนี้เราเดินมาถึงบริเวณหลวงพ่อพระพุทธนิมิตมงคลและรอยพระบาทน้ำตกมะกอกค่ะ เดินกันต่อค่ะ จากตรงรอยพระบาทเดินต่อมาอีกนิดเดียวก็ถึงทางลงน้ำตกแล้วค่ะ ต้องเดินลงไปทางขวามือตรงนี้นะคะ ตรงช่วงทางลงตัวน้ำตกตรงนี้จะมีความชันนิดหน่อยนะคะ เวลาเดินลงก็ต้องระวังลื่นกันด้วยนะคะ เดินกลับมาถึงหน้าทางเข้าน้ำตกแล้วค่ะ เดินเข้าไปเวลา แปดโมงห้าสิบ เดินกลับออกมาตอน สิบโมงค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ